หั่นเพื่อที่จะเดี๋ยวเอาไปปั่นให้มันได้แค่นั้นแหละ อันนี้แอปเปิล อันนี้สาลี่ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าใส่แล้วมันก็จะหวาน อันนี้จะหั่นเอาทำ เอาทำ น้ำนะ น้ำซอสผสมอ่ะ นึกออกปะ ก็ดูปริมาณกะปริมาณด้วยตาตัวเองก็ได้ นี่หัดทำนะ ไม่ได้แบบว่าจริงจัง กะด้วยตาเอา ไม่วัด แล้วก็หัวหอม หัวหอมอันนี้คือก็จะปั่นไปด้วยแหละ แต่ว่า ก็จะเอาใส่ตอนที่อันนี้ด้วย ตอนที่ผสมอ่ะ ก็จะหั่นใส่ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะเอาไปปั่นก่อน ปั่นก็ไม่ต้องเยอะหรอก ให้มันมีรสหวานแค่นั้นแหละ อันนี้ขิง ขิงอันนี้สำคัญมันจะได้หอม ก็ หั่นพอให้มันปั่นได้เท่านั้น สูตรใครสูตรมันนะ ก็ใส่สาลี่ ใส่แอปเปิ้ล ใส่ส่วนผสมทั้งหมดอะเข้าด้วยกันอะ อ่ะ ล้างเอาความเค็มมันออก นี่ค่ะ อันนี้ต้องล้างหลายๆน้ำนะ เพราะว่ามันเค็ม แครอทงั้นเดี๋ยวทำอันนี้ไว้เลย
อันนี้แหละ
หัวไชเท้า หัวไชเท้า ก็หั่นเป็น เล็กๆ เราอันนี้เราจะ เอาไปผสมกับอันเนี้ย
อืมกิมจิ
เราจะไม่หั่นหนานะ เพราะว่ามันไม่ใช่กิมจิแบบนี้ไง เล็กๆ นี่เราจะไปผสมใน ในผักด้วย นี่หั่นหนาไปหน่อย ช่างมัน ปากใครก็ปากมัน นี่เราจะหั่นแบบเป็นเส้นๆ เส้นๆ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ใส่ ก็จะเป็นหั่นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะก็ผสมน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะไปเคี่ยว ผสมน้ำก่อน เพราะว่าถ้าไปไปเคี่ยวในอันเนี้ยมันจะติดกระทะ เข้าใจปะ เนี่ยมันเป็นก้อนเราต้องละลายก่อน ละลายแป้งเหมือนต้มแบบต้มกาวอ่ะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงให้มันเดือดคอยคน บังเนี่ย อันนี้เคี่ยวจนมันเหนียวอย่างนี้นะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะเหมือนเหมือนกาวอ่ะ
อืม
เนี่ยก็พอแล้วแค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปผสมโอเค เราได้อันนี้มาแล้วใช่ไหมเราก็เทลงไป แป้ง ร้อน ทำแบบกะนะไม่ได้แบบ เหมือนกาวไหม นี่ แล้วก็ใส่พริก พริกเกาหลีแบบละเอียด อันนี้ดูจะเผ็ดนะ ใช่ป่าวะใช่ดิ ถุงมือก็ไม่มี แล้วก็ใส่น้ำปลา อึ๊บแป๊บนะ
เกาหลีใช้น้ำปลาด้วยเหรอ
ใช้ดิไม่ใช้ได้ไง ก็ใส่กะเอาอะกะกะเอาอะ
จะเค็มไหมน่ะ
ไม่เค็ม
ไอ้นั่นก็มีเกลืออยู่แล้ว
เพราะเดี๋ยวมันจะเปรี้ยว ไม่เดี๋ยวมันจะเปรี้ยว โอเคอะ ต่อไปก็ใส่พวกอันนี้นะ ใส่อันนี้ก่อน ว่าเดี๋ยวเราจะ จริงๆถ้าถ้าทำแบบนี้ก็ เป็นกิมจิอันนี้ได้ สีไม่ค่อยแดงอ่ะ อันนี้ ใส่ไป เยอะนะเนี่ยบอกเลย เผ็ดไหม อันนี้แค่เครื่องก็เยอะแล้วนะเนี่ย โอเค เครื่องจะไม่พอด้วย พอ เสร็จแล้วนะ เราก็จะเอา เราก็จะเอาอันนี้มาใส่ นี่ อันนี้นะ เนี่ย ก็เอามาใส่เลย อ่าอันนี้เราก็ใส่ใช่ไหม เราก็คลุก คือตามหลักอะที่เกาหลีมันจะทำเป็นหัวหัวใช่ปะแต่ว่าเราอันนี้เล่าให้ฟังเฉย เราไม่มี เราไม่มีกะละมังใหญ่ เราก็เลยต้องหั่นผักกาดขาวเอา เข้าใจไหมอืมก็คลุกเคล้าให้เข้ากันกับเครื่อง นี่เก็บไว้กิน